สวัสดีครับวันนี้พวกผม SarA เก้าอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมจะมาเล่นตัวละคร Karina ในตำแหน่งของป่านั่นเองนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับก็จะมาบอกตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karina ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Karina นะครับแล้วก็อย่างที่ผมได้ย้ำไปทุกคลิปนะครับว่าอาจจะมีตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karina ได้มากกว่านี้นะครับแต่ผมก็ไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับเราไปดูกันเลยดีกว่านะครับผมตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karina ได้นะครับตัวละครตัวแรกนะครับนั่นคือฟังโก้นะก็เพราะว่าตัว Karina เนี่ยไม่มี skill movement จำพวกการพุ่งหรือการ dash เลยนะก็จะมีแค่ skill หนึ่งนะครับที่เพิ่ม move speed นะก็มีโอกาสที่จะโดนฟังโก้ hook ไม่ก็โดนฟังโก้ flick ตบได้อย่างง่ายนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะตัว Karina เนี่ยก็เกลียด ซี ซี จำพวกการจับขาเหมือนกันนะเพราะตัวพี่แกเนี่ยไม่มี skill ในการพุ่งหลบนะครับก็ต้องวิ่งหลบเอาแทนนะครับซึ่งมันก็หลบ skill ค่อนข้างยากนะตัวละครต่อมานะครับนั่นคืออาไคนะก็เพราะว่าถ้าเจอ Karina เมื่อไหร่เนี่ยอาไคกด ulti ปั่น Karina ออกวงจบเลยนะครับคือไม่ได้เล่นไม่ได้จ่าย skill เลยนะแล้วก็เงาเงาไปอยู่นอกวงนะครับก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karina ได้นะครับและต่อมานะครับนั่นก็คือไอเทมที่ไว้ป้องกัน Karina นะไอเทมชิ้นแรกนะครับนั่นก็คือเกราะโชติช่วงนะโล่แห่งอาเทนาก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับตัวละครที่สามารถแก้ทาง Karina ได้แล้วก็ไอเทมที่ไว้ป้องกัน Karina นะครับเราไปดูใน gameplay กันเลยดีกว่านะครับผมและอย่าลืมร้านเติมเกมดีๆอย่าง
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เติมเกม Mobile Legends ราคาถูก คุ้มๆ เติมปุ๊บเข้าปั๊บ เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการ รับ Richman Coin ใช้แทนส่วนลด มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมชั้นนำและบัตรกำนัลและบัตรเติมเกมต่างๆ ให้เลือกเติมมากมาย สามารถเติมได้ทั้งในเว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมถูกคุ้มๆ บริการไว ต้องที่ Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับตอนนี้มาอยู่ในเกมกันแล้วนะครับผมก็ต้องบอกว่าตัวละคร Karina เนี่ยเป็นตัวละครป่าที่ damage แรงนะแต่ก็ติดอยู่ตรงเรื่องที่เวลาเข้า fight นะแล้วออก fight เนี่ยค่อนข้างยากนะครับ เพราะถ้าจะหนีก็คือใช้ skill หนึ่งแล้ววิ่งออกมานะบางทีมันไม่ทันนะ เจอตัวแบบว่าจับตายหรือไม่ก็อาจจะโดนฟังโก้ hook ไปก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปจบบนเหมือนเดิมนะครับจบเลนทองนะ และชูเรานี่คือตัดหลังบ้านเขาเลยนะ คือเอาสุดจัดครับ
アサシンが生き延びるには
แต่ก็ต้องบอกว่าอีกฝ่ายเป็นหยินนะก็ลำบากนิดนึงครับช่วงต้นเกมนะเวลหนึ่งเวลสองครับ อาจจะต้องปล่อยให้ชูเคลียร์ไปก่อนนะ
アサシンは救いを求めない。
ถอยเพื่อน ผู้ชอนเขารีโทอยู่นะครับ สวยครับชู ชูมาปุ๊บก็เอาหยินก่อนเลยครับ ไปครับเดี๋ยวต่อไปเราออกคริสตัลศักดิ์สิทธิ์เลยนะจะเน้นเป็น damage แรงเลยนะครับในช่วงต้นเกมนะถ้าศัตรูไม่ออกของกันเวทมาอีกก็เรียบร้อยนะครับ เราคือจะรีด damage ให้สุดๆเลยนะ แต่ได้ป่ะเพื่อน แว็กเรามานะ
誰にも影を
เอาสวยดิ
ことはで
skill หนึ่งโดนอย่างนี้ไปครับ โอชิออนต่อได้นะ ก็บอกว่าแว็กเรา skill ซี ซีอย่างสวยครับ เดี๋ยวรอเล่นนะ เอาสวยครับมิยะล็อกก่อนหนึ่งที
悪魔でも
โอเคครับเรารอรับอย่างเดียวนะ ไปครับมิยะตีป้อมทองไปเพื่อน เดี๋ยวเราไปเต่าก่อนนะ
ああ、
เดี๋ยวจะไม่โผล่แมปนะครับ
魔族の血だけが私を興奮させてくれる。
พยายามหลบหน่อยนะ อย่าไปยิงใกล้ๆ creep นะครับเดี๋ยวศัตรูจะเห็นเรานะแล้วก็เวลาเจอรีโทอย่างเงี้ยกำลังเดินอยู่ของศัตรูนะเราก็ให้พวกตัว roam นะครับพยายามเคลียร์ไปก่อนนะไม่ก็ mage ตีไกลๆเคลียร์ไปก่อนนะเพราะถ้าเราเดินไปเจอนี่คือเขาเห็นหมดครับ
降り注ぐ。
แล้วมีสิทธิ์โดนหยินนะเนี่ย โอ้โหแล้วโดนตันจากแซกจะออกแล้ว
遺言は来世で言え。
เรียบร้อยครับโดนหยินอย่างที่คิดไว้และไม่น่ารอด ต้องบอกว่าพลาดเองครับเมื่อกี้ช็อตเมื่อกี้คือเขามีหยินนะเราน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับ ก็ไม่ควรที่จะเดินไปตรงโต้เหมือนนั้นนะเพราะว่าต้นเกมด้วยนะครับ เราก็ไม่ได้ออก item กันอะไรนะก็เน้นเป็น damage ล้วนนะครับ แล้วเมื่อกี้จะออกแล้วไงแต่โดน <laughs> แต่โดนแซกซีซีไว้ก่อนครับขัดไว้ก่อนนะเขาเรียกว่าไม่ทันนั่นเอง เลนบนโดนสองหนึ่งไปครับ มีสิทธิ์ป้อมแตกนะเพราะว่าเขาเป็นโบดี้ด้วยนะครับ
私の声は届かない。
ไปครับเดี๋ยวเรารีบขึ้นไปบนนะ แล้วเขาเอาป้อมแตกเลยไงเขาเอาสุดจัดครับ
枕を巻いてくれ。
ありがとう。
目撃者も
เดี๋ยวต้องค่อยๆเล่นนะตอนนี้เรารีบไม่ได้นะครับเพราะว่าป้อมเราโดนไปก่อนแล้วนั่นหนึ่งป้อม ก่อนห้านาทีด้วยไงประเด็น และหยินเหมือนจะขึ้นมานะเรามาดักหยินนะครับ หยินในป่าเพื่อน
アビスに力は貸していたが、魂は捧げていない。
อ่าแล้วโบดี้มาแทนจังหวะนี้ สวยครับ โบดี้เขาเดินแหลมเลยนะช็อตนี้พลาดครับ
昔は
และ support อีกตัวเลยครับผมฟอริน รอดยากนะด้วยความที่เป็น support ด้วยนะครับมันไม่ได้ถึกอะไรนะช่วงต้นเกมนะครับเอาแล้วเอาต่อสิครับหยินมาอย่างนี้ สวยครับ mage เราผลักเพิงวอดออกไปก่อนนะถ้าไม่เพิงวอดออกไปนี่น่าจะโดนครับ ไปนะเดี๋ยวเรารีบเคลียร์กลางนะแล้วก็ลงไปเต่าครับ กุชออนหายครับหากุชออนนะ แตกอยู่ล่างกุชออนอยู่ล่างครับอยู่ล่างสองคนนะ
セリナを失ってしまった。
เอาสุดนะครับ
闇よ消え去れ。
แตกต่อ สวย เราได้คริสตัลศักดิ์สิทธิ์แล้วก็แรงจัดครับทีนี้ เดี๋ยวต่อไปก็ต้องดูนะครับว่าศัตรูเขาจะออกกันเวทหรือเปล่านะถ้าไม่ออกก็สบายครับ damage ต่อยาวๆนะ
この体にこの魂も嫌いだ。
รอรับเพื่อนไหม จริงๆตัวบางๆไม่ควรมารับหยินเลยนะจริงๆเพราะว่าถ้าหยินออกมาคือเขา skill ได้ต่อนะครับ แล้วเมื่อกี้มียาไปยืนรับเลยไงตรงนู้น เขาเปิดเต่านะ
血に染まった大地にも
เราก็รอเล่นครับ
いつかは光が降り注ぐ。
สวยครับ โอเคครับเราได้เต่านะแต่ก็ต้องบอกนะครับว่าจังหวะเมื่อกี้ไม่ควรเข้าตรงๆนะเพราะว่า roam เราเป็น damage ด้วยนะครับถ้าเข้าตรงๆไปนี่คือมีสิทธิ์ที่จะโดนสวนสูงมากครับไม่ได้เต่าแถมตายยกทีมด้วยนะ
汚い悪魔ども。
เดี๋ยวนี้เราถอยก่อนครับเพราะว่าเราน่าจะปิด damage เขาไม่ได้นะแซกน่าจะมี ulti ครับ ชูต้องมานะไม่มาเรากันไม่ไหวนะครับ อ่ะแต่หยินคนเดียวน่าจะพอได้ครับเพราะว่าหยินของเขาไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นนะช่วงต้นเกมครับ ยังพอรับ skill ได้อยู่ อ่าแล้วหยินมาลึกหรือเปล่าเพื่อนอย่างนี้โดดเข้าไปสวยๆครับจากเฮลเคิร์ดก็เรียบร้อย เรา full damage อยู่แล้วครับ ทั้ง roam ทั้งป่านะ ได้ป่ะเพื่อน เสีย buff ครับแต่เราได้กูชิออนมาก็ถือว่าโอเคนะเดี๋ยวว่าเขาเอา buff ฟรีไปนะครับ เสียเวลาการฟาร์มไปอีกต้องรอเกิดนะ
ああ、魔族の血だけが
เดี๋ยวฟาร์มต่อครับ
私を興奮させてくれる。
มียะโดนหยินพาเข้าไปคุยครับ แต่รอดยากครับด้วยความที่เป็นหยินด้วยนะ
影に潜んで敵を撃つ。
ถ้าเจอหยินนี่คือต้องออกแน่นอนครับวายุพิภพนะเอาไว้กันนะครับถ้าไม่ออกก็โอ้โหมีสิทธิ์ที่จะโดนพี่แกย้ำรัวๆนะ คือตายแล้วตายอีกนะครับ แล้วเต่าใกล้เกิด ไปเพื่อนแล้วเอาหยินเลยครับ ตอนนี้เฮลเคอร์เล่นได้นะมีของนะครับ อืมแล้วแว็กโดน โอ้โหเกือบเกือบไป เมียแล้วเกือบตุยฟรีครับ
アサシンは救いを求めない。
ดีนะยังได้มาก่อน แล้วศัตรูมาไหมไม่มา ไม่มาก็เต่าฟรีครับและอยู่ buff ส้มเข้าเลยฮะเราแรงอยู่แล้ว ด้วยความแรงของ Karina นะก็
誰も私を止めることなどできない。
บอกเลยว่าเจอใครก็เข้าได้เลยนะครับแต่ก็ต้องดูนิดนึงว่าศัตรูเขาอยู่หรือเปล่านะแต่จังหวะเมื่อกี้ไม่น่าอยู่นะครับว่าป่าเนี่ยน้อยครั้งนะจะมากันกันนะ รอดครับเราก็รอเพื่อนนะรอเพื่อนรับ
こんなに頼り合っていたのに。
อืมแล้วโบดี้จะเอาเราอีก เกือบครับ
誰にも影を捉えることはできない。
เหมือนฟอร์ลินเขาจะออกกันเวทนะเดี๋ยวเราออกเป็นจอเกาะเลยดีกว่านะครับ เผื่อไว้นะ
毒、罠、恐怖。
แตกอยู่ล่าง
私は誰よりも詳しい。
โอ้โหกลางเยอะมาก เดี๋ยวเอากลางก่อนครับ
闇よ。
ไปครับสักตัวหนึ่งเราแรงอยู่แล้วแล้วตามต่อได้ไหมไม่ได้
人知れず標的を抹殺する。それはまさに芸術。
ไปครับโบดี้ปิดโบดี้นะ แล้วมากันไงแล้วเลือกที่จะมากันป้อมไงแล้วเรียบร้อยครับ ถ้าเจอตัวล้วงแบบหนักๆนะครับคือไม่ควรมากันป้อมตรงนี้เลยนะคือถ้าจะมาคือต้องมากับเพื่อนนะครับ
この体も、
เพราะว่าถ้าเขาเล่นตัวล้วงยังไงก็ต้องมาครับ <laughs> ยังไงพี่แกก็ต้องเอาแน่ๆนะ
この魂も嫌いだ。
เพราะมันลึกซะเหลือเกินครับมุมนั้น เลนบนมียาโดนไปครับ ต้องบอกว่าแรงจัดครับสำหรับเฮลเคิร์ก
どんなに叫んでも私の声は届かない。
ด้วยตัวละครเฮลเคิร์กก็แรงอยู่แล้วนะยังมีไอเทมใหม่เข้ามาช่วยอีกนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์กลางก่อนนะครับทำ wave ไปก่อน
目撃者も全て消して
เพราะว่ากูชิออนหายนะครับเราก็ไม่กล้าที่จะเล่นเสียงมากนะ
優れた暗殺。
ไปครับเราต้องตีแล้วนะเพราะว่าตีมาเกินครึ่งหลอดแล้วครับ โอเคครับกูชิออนไม่มานะ
アビスに力は貸していたが、魂は
ต้องบอกว่าทุกตาเนี่ยจังหวะไหนเอาหลอดเนี่ยมันมีโอกาสที่ศัตรูเขาจะมาลาดเราอยู่แล้วนะเราก็ต้องคอยที่จะ
いない。
save ไว้ไม่ก็รอดูก่อนนะครับ ถึงแม้ว่าบางทีเพื่อนเราจะเปิดไปก่อนนะถ้าเพื่อนเราเปิดไปก่อนก็ลุ้นเอาฮะ
影に潜んで敵を撃つ。
เสี่ยงดวงดูนะครับเผื่อจะได้นะ บางทีเราก็กดพลาดไง สวยครับได้โบดี้ก่อน เดี๋ยวเรารอหลังครับชิวๆแล้วฟอร์ลินเดินแหลมๆมาอย่างนี้ครับเอาก่อนเลยครับหนึ่งคน ไปครับเก็บต่อนะ
闇よ消え。
เสียฟิกด้วยครับ จบได้ครับเพราะว่ามีหลอดมานะศัตรูเขาตายสี่ด้วยครับ กุชอนตัวเดียวครับการบ้าน เรามีก่อเกิดด้วยนะครับ น่าจะไม่ต้องใช้ไง จี จี ครับผมศัตรูตายหมด creep เข้าบ้านครับมีหลอดมาด้วยนะชิวๆเลยนะศัตรูเกิดยังไม่ทันนะครับแต่ถ้าไม่รีบตีนี่อาจจะเกิดทันนะอาจจะโดนสวนได้ครับต้องบอกว่าการที่มี roam damage ก็ข้อดีก็จะเป็นเรื่องการปิด damage ศัตรูนะก็ค่อนข้างเร็วนะครับแล้วก็เดินเกมได้ไวนะแต่ถ้าเกมตามเมื่อไหร่คือ item มันจะช้ามากนะครับอาจจะโดน snowball อย่างต่อเนื่องนะก็เล่นค่อนข้างยากครับก็ต้องอยู่ที่รูปเกมแล้วก็การ draft ตัวของเรานะตอนนี้ค่าเก้านะครับตายหนึ่งแล้วก็ assist ห้านะครับทำ damage ไป สามหมื่นหกพัน นะครับตีป้อมไป หกพันห้าร้อย แล้วก็แทงไป หนึ่งหมื่นสี่พัน นะครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผม และเจอกัน
No way.